อ้าวอย่างนี้ชาวบ้านเล่นจอ
จออะไรแล้ว
นี่นี่มามามา
อุ้ยขนาดจอแล้วเนี่ยมันแรงแรงไปแรงไป รูตรงมากเลย โอ้โหเอกพันธ์
แล้วไม่ได้นะหรอกนะ
เอาจอแล้วเร็ว ไม่ลงลูกนี้ไม่ต้องนั่นละไม้แล้ว ไม่ลงไม่ต้องมาเล่นแล้ว
ถึงก่อน
อย่าดูอย่าคูที่อย่าจิก
โอ้
อ้าว
ตะเหลียวตะเหลียว
จะเปลี่ยนไม้มา
มาเดินเข้าไปเลยค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะมี2 ชั่วโมงนะ ต้องได้แดงเดียว
เอง2 ชั่วโมงเหลือลูกชายแทงไม่ถึง10 นาทีเลย
อันนี้ไม่ได้เคยเล่นเลยนะมองมาดูอ่ะ
เดี๋ยวอยู่จะให้เป็นผู้ซ้อมให้เลย
ไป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 
นี่ลูกนี้ลงเลย
ไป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 
ตรงตรงเบาๆเลยอ่ะ
ใช่ ยัง
เขียวเขียวเฮ้ย
อย่ามั่วครับอย่ามั่ว
เช็ดตรงกลางเช็ดตรงกลางเลยเช็ดผ่านกลางเลย
เดี๋ยวเขาจะไปแล้ว
โอ้โห
อ้าวใครเอาลูกสีลงนะชนะเลย ใครเอาลูกสีลงนะชนะนะไม่ใช่แดงนะ
ครับชิงมานี่
ใครเอาลูกสีชนะชนะเลยนะใครลูกสีลงชนะชนะเลยนะ
เอา
ลูกสีอะไรก็ได้
ลายน้ำตาลใช่เนี่ย
ไม่ต้องเอาสีแดงก่อน ต้องแดงต้องเป็นแดงก่อน
เบิ้ล
เฮ้ยเฮ้ย ลง
อ่า
โอ้ยน้ำตาลไม่ได้น้ำตาล ดูกันไซส์นะ
ปีลงของลูกอ่ะ
ว้าว
ฟาวเลยฟาวเลยทีนี้
ชาวบ้านเขาเรียกว่าว่าวว่าวว่าว
เล่นให้เด็กมันดู
ก็ยังดียังลงอ่ะ
เล่นให้เด็กมันดู เราชิ่งไง โอ้ยเด็กไปดูหนา ให้เด็กไหนดู
ไหนอ่ะยังไง
มีอะไรมีอะไร
โอ้ บางหมด
มีอะไร
โอ้ ได้โอ้ยไม่ได้เว้ย
ไม่ได้โดนช็อกเปลี่ยน
ไม่ได้
กันเลยน้ำจิ้มนิดเดียวกันไว้
ซ้ายนู่นนะหลุมนู้นนะหลุมนู้นนะ
เอานู่นเลย
อ๋อ
แทงโดนผักผักผัก
โอ้ย
ช็อตนี้เด็ดมาก
ขอบคุณมากครับโชคดีปีใหม่ครับยายค่าโต๊ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณป้าไม่เอาเหรอ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ใครไม่เอาใครไม่เอา